ครับโต๊ะครับโอ๊ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไอ้ไงล่ะ
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะครับเอ่อ เอา อะไรวะ ฮะโอ๊ยโอ๊ย
แล้วเว้ยอ้าวจะลา
ได้ไงตาลาเล่โอตาลาล่ามาแล้วโอ้โห
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วจังหวะที่มันสนใจพี่ดิวไก่อาร์มอยู่
อ้าวโหตกตัว
โอ้ยโอ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งโคตรเยอะเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหฉลามอย่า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 จะถึงแล้วจะถึงอยู่แล้วจะถึงอยู่แล้วอย่างน้อยก็เอาเนื้อไก่มากิน
ไก่ระเบิดนะ
อะไร ฮะหัวไก่ระเบิดหัวไก่ระเบิดเฮ้ยวัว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 เอาหนังเอาหนังเอาหนังฮะไอ้อาร์มระวังโอ้โห วัวยิงโอ้ มันยังยิงไฟออกมา
นี่ไงแถวนี้แหละ
โอ้โอ้โอ้ฉลามโอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วฉลามอย่าอย่าอย่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ mod Minecraft สุดแสนจับพิเรนก็คือมันเป็น mod Minecraft ที่ ไปเจอมาเป็น mod ที่แบบทำทุกอย่างจะยากลำบากแล้วก็แปลกประหลาดไปหมดเอาเป็นว่าทุกคนรอดูกันในคลิปเลยแล้วกันแล้ววันนี้พวกผมจะมาเอาชีวิตรอดในการจบมังกรกันให้ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กี่ part แต่เราจะจบมังกรกันให้ได้คิดว่าเราจะจบมังกรได้ไหมพี่นิวอาร์ม
ได้ได้
น่าจะได้นะ
ชิว
ไปเราไปทางนู้นแล้วกันทางที่มันมีต้นไม้
ชิวๆไป
โอเค ลองอะไรดีวะ
เก็บอ้อยไปด้วยนะพี่
เก็บอะไรนะ
อ้อยไปด้วยนะ
เฮ้ย
อ้อยอ้อยเก็บด้วยทำเป็น
อ้อย
เก็บ
พัด
เก็บอ้อย เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ตัวเนี่ย
โอ้ยฉลามเข้าไปเดี๋ยวไอ้อาม
ฉลาม
ทำไมฉลามขึ้นมาข้างบนน่ะ โอ้ยฉลามมีขา นี่มันตาลาเล่ของตาลาล่าหรือเปล่าวะ
ตัวแล้วหรือเปล่า
เอ้ยฉลามมีขามันตามไปแล้วรอด้วย รอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วยดิรอด้วย มันอยู่ไหนละโอ้มันอยู่นี่โอ้ย รอด้วยดิไม่มีใครรอเลย โอ้โห ไปกันแบบ ทิ้งหมดเลยอะรอด้วยดีโอ้โอ้ฉลามมีขา
หยุด
รอก่อน ไออาร์มาเร็ว โอ้โหไม่กระโดดขึ้นมาเพิ่มมันกระโดดขึ้นมาเพิ่ม ไปทางไหนดีวะทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค โอ้ยมันมาแล้ว โอ้ยแล้วมันกัดโคตรแรงเลยโอ้โหมันจะข้ามไปยังไงก่อนวะมันอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยเอาไปไปเจอกันไออาร์มอยู่ไหนอะ
หลุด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 
หลุด
ไออาร์มหลุดไปแล้ว
เมาส์หาย
ไปเจอกันฝั่งนู้นแล้วกันพี่นิว โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้โห โอ้ ไปไหนแล้ว นู้นพี่นิวไปเจอกันตรงเกาะ
แล้วได้อ้อยมายังพี่
เออ
ได้อ้อยมาแล้วเอาพี่
แห้งแห้งแน่ๆแห้งแล้ว
เอาพี่นิวดูอะไรอ่ะ มาเร็ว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 
หลุด
มารวมตัวกันตรงนี้ก่อนละกันตรงที่มันมีต้นไม้ตรงเนี้ย โอเคโอเค
เออ อะไร
อะไรอาร์ม
ไอตัว
โอ้ฉลาม
เร็วไออาร์มรีบมาดิเร็ว
ตัดไม้อยู่
ตัดไม้อยู่ อ่ะ พี่นิวมาเร็ว เออพูดถึงไม้เราก็ต้องใช้เราก็ต้องตัดโอ้ยฉลามอีกแล้ว Save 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 ก่อนเลยโอ้ยอะไรอะอะไรอะ อ่า แต่ละอย่าง ตัดไม้เอาไม้ก่อนอย่างน้อยก็มีประโยชน์ที่สุด ว้า
ไป
โอ้โหตัดไม้จะตัดลำบากขนาดนี้จะจบมังกรยังไงวะเนี่ย โอเค เหมือนครั้งหลังจากโอ้ชอบใจใหญ่เลยหลังจากครั้งแรกที่เราตัดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นก็ได้ยุก็ได้ยุเหมือนกำลังจะมืดแล้วนะเรา หนึ่งวันเต็มๆเราเพิ่งหมดไปกับการข้ามเกาะ
เฮ้ย
ว้า
ไงอีกเนี่ย
ตอนเตียงไม่ได้อือหือ อือหือ โอ้
ที่ปล่อยฉลามไว้อะ
โอ้ โอ้ ร้องปล่อยพี่ก็ไม่ได้อยากจะปล่อยหรอกนะอาร์มเอ้ยพี่ทำยังไงวะอาร์ม พี่ดิวไปไหนละ ไออาร์มอยู่ไหนอะรอไออาร์มก่อนอะ
นะครับ
ที่ฟัง
ครับโต๊ะครับ
เออครับตัวครับ
อยู่เกาะแรกเลย
รอไออาร์มเดี๋ยวผม save เตียงก่อนดีกว่ามันมืดแล้วพี่นิว save เตียงหน่อยก็ดี เผื่อเกิดอะไรขึ้นโอเค ครับโต๊ะครับโอ๊ยอะไรอะอะไรอะ
ไอ้ฉลาม
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนอะไรอะมันคืออะไรอะว้า
ป่า
โอ้ย
ไอ้คนบาป
โอ๊ย อ่าไม่ได้เล่นอะไรเลยไอ้เชี่ยเอ้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวครับของก่อนครับของก่อน
อ๋อโต๊ะครับ
ครับเอ่อ เอา อะไรวะ ฮะโอ๊ยโอ้ย โอ้โห แต่ละอย่างแม่งมีปืนด้วย
กองทัพยิงปืนด้วย
มัน มันมันมันเป็นทุกครั้งที่คราฟหรือเปล่าวะลองอีกอีกรอบหนึ่ง
ใช่
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเค โอ้มันเป็นทุกครั้งโอ้
กระ กระโอ้ย
นี่โอ้มันเป็นทุกครั้ง โอ้ไออาร์มคราฟของให้พี่หน่อยดิอาร์ม อาร์ม
ไหนไม่เห็นเป็นเลย
อาคราฟดิต้องวางของคราฟกันดิวางของคราฟกันดิ วางเข้าไป <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ อือ แล้วกระสุนมันโค้งด้วย
กระสุนติดด้วยนะ
แล้วเราจะคราฟยังไงวะเอ้ยแต่คราฟได้อยู่นี่หว่าแต่ว่าเราต้องใช้เวลาเวลาเอา
ไปแล้วบินไปแล้ว
โอ้โห อือหือ
โอ้โห
เอ้า
มันมันต้องใช้สูตรพี่มันต้องใช้สูตรต้องใช้สูตร
อืมหนักลอยอีกแล้วกู ลอยอีกแล้ว
นี่ต้องใช้สูตรนี่
อะไรวะ
<chuckles>
ดูนี่ดูนี่ ครับขวานครับขวาน
เห็นไหมครับได้แล้วนี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อุ้ยกระสุนมันโค้งอ่ะ นั่นแหละ
มันมันใช้โปรมันใช้โปร
โอ้ยกูอยู่บนเตียงไม่ได้เลยอือ เอายังไงดี จะคาบขวานอะ
ใช้หนังสือดิ
อือคาบได้อุ้ยคาบได้แล้วคาบได้แล้ว อะไรเสียงอะไรโอ้โหแล้วพี่โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยระเบิด
<laughs> โอ้ย skeleton อะไร skeleton อืมอืม ฮะ
สองสองสอง
โอ้โห ไม่ได้เล่นนะจริงไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้เกิดมาก็ลอยเกิดมาก็ลอยเออ
เออ
โอ้โห skeleton โอ้โหโอ้โหสี่หัวใจห้าหัวใจ
กระสุน
ซอมบี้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 ปกติหรือเปล่าซอมบี้โอเค ไออาร์มอยู่ไหนอะอาร์ม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ไม่ปกติ เฮ้ยมันไม่ปกติมันไม่ปกติ
อืม กูตายอะตายอืมเรียบร้อย โอ้ยกูไม่ได้เล่นอะไรเลย เกิดมาปุ๊บลอยเกิดมาปุ๊บลอย
เฮ้ย
โอ้โห ไอซอมบี้จิ๋ว เออ มันมีเขาด้วยอ่ะ เออเออเออ อืม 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 เสียงอะไรใครครับอะไรอีกโอ้โหใครครับพี่นิว โอ้ตายรัวๆไปไออาร์มวางเตียงวางวางเตียงแล้วนอนให้เช้ากันก่อนดีกว่าตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ย
ไม่มีไม่มีเตียง
เอา เอาเตียงไปไหนอะพี่นิวไม่มีเตียงเหรออ๋ออ๋อเรียบร้อย
ยัง <laughs> เอามี
อ๋อเรียบร้อย ไม่เฮ้ยลอยไป
โอ้โหกระกระกระสุนกระสุนเบ้อเร่อเลย
Skeleton โคตรใหญ่อะ <chuckles>
อือหือไออาร์มจัดการมันอาร์มเอามัน
กระสุน
เออเอามันอาร์ม เออ เอาไงดีวะพวกเรา งั้นทุบเตียงก่อนแล้วกันไปอาร์ม
โอ้โห
ไออาร์มทุบเตียงแล้วก็ เอา ทุบ ไปเร็วเผื่อเจอหมู่บ้านกล่องครับทิ้งมันไว้นี่แหละไม่ต้องเอา ไปไปกัน ขึ้นข้างบนกันเร็ว เร็วไปเร็วไปเร็ว ทิ้งไว้นี่ก่อนกล่องครับอุ้ยตรงนั้นมีถ้ำว่ะ หาหมู่บ้านดีกว่าพวกเราอะ
ใช่อยากเจอหมู่บ้าน
อุ้ย หมู ปกติป่าวว่าหมูเนี่ย ตรงนั้น ไม่อยากลงน้ำเลยว่ะเดี๋ยวแม่งเจอฉลามอีกอะเอาไงดี โอ้โห
ต่อบล็อกต่อบล็อกไหม
นั่นน่ะสิ ก่อนจะตายอาร์มอย่าลืมวางเตียง save ด้วยนะแต่ละอย่าง พายเรือไปตรงนู้นไหมมันมันดูมีฐานมันดูมีอะไร
โอ้โฮพายเรือก็ไม่รอดหรอก
พี่ว่ารอดว่ะ จะคาบเรือยังไงไม่จะคาบเรือยังไงประเด็น
ไม่รอดอะผมเคยโดนมาแล้ว
<laughs> จะคาบเรือยังไง
เคยโดนมาแล้ว ผมเคยโดนมาแล้ว
เอองั้นเรากระโดดข้ามไปฝั่งเกาะฝั่งนู้นกันแล้วกันโอ้ไผ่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 อาร์มไผ่ไผ่ไผ่ไอ้อาร์มไผ่
เฮ้ย ผ่าย
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าลากอย่าลากมา
ไอ้อาร์มไปเร็วเราไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าอาร์ม ข้ามเกาะไป ข้ามเกาะไปฝั่งนู้นก่อน save ด้วย save ด้วยเผื่อตาย เออ ไป ระวัง skeleton นะ
skeleton ยิงมันยิงเบลเลอร์เลยอะ
กระสุนระเบิดอะระวังด้วยกระสุนระเบิดอะ ไหนนะ
ไปแล้วเว้ยอ้าวฉลาม
ได้ไงตาลาเล่โอตาลาล่ามาแล้วโอ้โห
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วจังหวะที่มันสนใจพี่ดิวไก่อาร์มอยู่
อ้าวมากระโดด
โอ้ยโอ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งโคตรเยอะเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ฉลามอย่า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 จะถึงแล้วจะถึงอยู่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 แล้ว save โอเค save ทัน โอ้ยมันกระโดดขึ้นมา ตาลาเล่โอตาลาล่าไปออกไปโอ้โหออกไปออกไปออกไปเออโอ้
อ๋อพี่นิวพี่นิวมีสุดแล้วอย่าเพิ่งตายนะ
ฮะ
ทำอะไรอะ
ตายนะ
ทำอะไร
โอเค
มา save เตียงมา save ตรงนี้
อ๋อจะกระโดดข้ามไปเหรอ
โอ้ยฉลามบก
จะจะกระโดดข้ามเหรอ
เฮ้ยฉลามฉลาม
ไหนอะเอาดิเอาดิ
ฉลาม
เร็วเลยพี่
เอามาดิโดดไปดิพี่ดิวเร็ว เออว่ายมาเร็ว
ไป เร็วเร็วพี่
ว่ายมาเร็ว
เร็ว
เร็วเร็ว โอ้โหโอ้โห พี่ดิวเร็วพี่ดิวพี่ดิวพี่ดิวเร็วเร็ว โดดมาเร็วเร็วด้วยไอ้ฉลามมีขาอยู่ข้างหลังอีก โอ้ยโอ้ย อ๋อ ต้องรอให้แล้วล่ะดูทรงอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอให้ว่ายมาว่ายมาเดี๋ยวรอให้ อืมอืมอืมว่ายมาเร็วเดี๋ยวรอให้ว่ายมาเร็วรอให้อยู่ว่ายมาเร็วรอให้อยู่ โอ้โหพี่นิว โอ๊ยออกไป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  โอ้โอ้โอ้ยโอ้พี่นิวพี่นิวมาเร็วโอ้โหโอ้โห้
โอ้ย โอ
ข้ามฝั่งเฉยๆนะเนี่ยแค่ข้ามฝั่งนะเนี่ย อ่าเรียบร้อยเตียงเล่นกูแล้ว
โอ้
อ่ะ
โอ้
เอ่อ เดี๋ยวจะรออยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะ ก็ข้ามมาให้ได้นะทุกคนสู้ๆ
เออ
ขอขึ้นไปข้างบนก่อน สู้ๆนะจ๊ะ สู้ๆนะจ๊ะขอขึ้นไปข้างบนก่อน
โอ้โอ้เออ
โอเคบนนี้มีอะไรหรือเปล่า มีแกะ มีถ้ำ
โอ้ โอ้
อย่าบึ้ม จะตัดไม้จะเอาไม้ โอ้โหพี่นิวเมื่อไหร่จะมันมันจะมาถึงกันวะเนี่ยพี่นิวกับไออาร์มเนี่ยฮะ โอ้โห
โดน โดนฉลาม
ตีธรรมดามันก็ตายนะตีเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ตาย โอ้โห มาเร็วมา skeleton แม่ง
โอ้ย
เอาดิเอาดิเอาเอาดิเอาดิเอา
โอ้ย
โอ้ วุ่นวายว่ะ
โอ้ย
พี่นิวมาเร็วไอ้อามาเร็วโอ้โห กู เอือ
โอ้ยอุ้ย
เอาละ
โอ้ฉลามกระโดดผ่านหน้า
เอาละพี่นิว ตัวนี้ก็ อยู่ดีนี้ก็อยู่ดีนี้ก็เยอะเหมือนกันว่ะ เอาละ รีบข้ามมานะ ถ้าไปตอนนี้จะรอดปะวะอย่าไปเอาถ่านน่ะรู้สึกว่ามันมืดไปอยากถือทอร์ช
ทอดก็ไม่สว่างหรอกนะ
มี ใช่ไม่ได้ลง shader สินะ โอเค
จะสว่างแล้ว
อุ้ยอุ้ยหูมัน spoil เอ้ยมัน spawn ต่อหน้าต่อตาฉลาม โอ้โหมันวิ่งขึ้นมาแล้วมันวิ่งขึ้นมาแล้ว โอ้ยสว่างสักที
นะ ขุดบล็อกแล้วต่อมา
มาเร็ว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 
แล้วต่อมา
มาเร็วเร็วรออยู่ ไอ้อาร์มมาเร็วพี่นิว save เตียง save เตียง save เตียงโอเค ไอ้อาร์ม
หลอด
ไอ้อาร์มเหลือมึงคนเดียวแล้วอาร์ม ไอ้อาร์มเร็ว อาร์มเร็ว อาร์มเร็ว วิ่งมากระโดดลงแล้วก็ save เตียง เออสักที เอา
เออ มันก็จะเอาให้ได้เลยตี
โอเค เราควรทิ้งเตียงไว้ตรงนี้ เราเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเราควรมีเตียงว่ะ
โอ้โหแล้ว โอ้โหปลาไทยด้วยดุนรัวเลย
พี่พี่ต้อง
ครูดาวน่ะรู้จักเปล่า
โอ้โห
พี่จะกลับไปเอาเตียงฝั่งนู้นนะ
ซอมบี้
เตียงอันนี้เราจะได้
ซอมบี้
save ไว้ก่อน
ซอมบี้ไม่อันนี้โดน
โอ้โหโอ้โห
ซอมบี้ไม่โดนไฟ
เดี๋ยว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 เตียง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  โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้โหมันเป็นฝูงเลย
จะเอาเตียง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  พี่จะต้องเอาเตียงไปก่อนไม่งั้นไม่งั้นเรา save ไม่ได้แน่เราจะกลับจุดเกิดโอ้โหฉลามโอ้โห ไม่เอาละ ทิ้งไว้นี่แหละ แล้วพี่ดิวกับไอ้อาร์มไปไหนแล้วเนี่ยโอ้รอด้วยดิ โอ้ยฉลามแม่งก็ตามมาเหลือเกินอยู่ไหน
ตัดไม้ ตัดไม้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วย
โอ้โหข้ามฝั่งอีกแล้วแม่น้ำอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โห แล้วแม่งไม่โดนแดดเผาด้วยไอ้อาร์มไปเร็ว
แป๊บนึงรอซอมบี้เด็กอยู่
ไปยังไงอะ แม่น้ำ
อืม
อุ้ยทานเจอทาน
ฉลามมันมายังไงอีกวะเนี่ยกูจะตายกับฉลามแล้วเนี่ยตีมาเรื่อยๆอาร์มเออนั่นแหละ ท้อใจจริงๆว่ะ
เจอเจอทาน
ต้องข้ามแม่น้ำอีกแล้วเหรอ เจอถ่าน
เฮ้ยนู่นไงแกะแกะ
มันจะสว่างให้ไหมอาร์มเอ้ย พี่นิวไม่ได้ลง shader นี่ โอเค
เฮ้ย
อะไรอุ้ย
เสียงอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยฐานระเบิดฐานฐานฐานระเบิด
อะไรแก๊ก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 เมื่อกี้ ฮะ
ฐานระเบิด
หรอ
อย่าอย่าให้เกินสี่วิ
มันเงียบแล้วนี่ เงียบอยู่นี่
อ๋อลองดูนะ
ระเบิดเป็นบางอัน
นี่นะ อ๋อดูฟัง
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้บึ้มไอ้อาร์มถอยมา
ไปละ
โอ้
เป็นทุกอัน
โอเคงั้นเราข้ามเราข้ามเราข้ามน้ำก่อนเถอะ
เลย ว่าไงอีกแล้ว
เราข้ามน้ำมาฝั่งนี้ก่อนมา
<laughs>
โอเครีบข้ามนะฮึบ โอเค
โอ้โห
มีฉลามโอ้มันขึ้นมามันขึ้นมาโอ้โอ้โอ้ มาเร็ว พี่นิวอาร์มเร็ว อย่าตายนะ
โอ้โหฉลามเยอะขนาดนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วไปเร็วอยากเจอหมู่บ้านว่ะ
แกะตีแกะตีแกะเอาขนแกะ
ไหนวะแกะไปไหนแล้ว
ฝั่งนู้น
ไหนแกะ เฮ้ยวัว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 เอาหนังเอาหนังเอาหนังฮะไออาร์มระวังโอ้โห วัวยิงโอ้ เรียบร้อยอ๋อ อืม โอเค พี่ทุบเตียงแล้วนะอย่าตายกันง่ายๆนะพี่เอาเตียงไป save ใกล้ๆหุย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 ชิบหายแล้วฉลามตามฉลามตามแป๊บนึง โอ เคโอเคโอเคโอเค
ผมว่ามีคนจะเดินไกลแบบพี่นิว
ไม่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  โอเคได้เตียงมาแล้ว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 เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรา save ข้างบน
มีสะพานอยู่เลยนะ
อุ้ยล่วง วันนี้เราเล่นกันมาพักหนึ่งเรายังไม่ได้ของหินกันเลย
เฮ้ยผมได้แล้วผมเก่ง
ไป พี่นิวปะขึ้นมาข้างบนไปกันเถอะ เดี๋ยว save เตียงก่อนแล้วเราค่อยตีวัวเอาเราสู้มันได้อยู่เอา
เออ
ไอ้อามแล้วไปตีต้นไม้ทำไม ไหนวัวอยู่ไหนวะ นั่นไงแกะนั่นไงแกะ อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะมา save ตรงนี้โอเค save ละ ไม่ถึง โอ้โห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 
เฮ้ยเฮ้ยใครครับใครครับโตครับโตครับระเบิด
มาดิวัวเอาไหมล่ะ
โอ้ยเกิดไกลเลยฮะ
เอาไหมล่ะวัวเอาไหมหืมหืมหืม
โอ้เกิด
หืม
เกิดไกลเลย
หืมโอ้หลบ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 วัว
โอ้ย
save เตียง save เตียง save เตียง
ทีพีไปตรงเตียง
โอเคแกะแกะแกะมันเป็นอะไรป่าวะโอ้โห
โอ้โห
ยังเดินไม่ถึงตัวเลย <laughs> ยังเดินไม่ถึงตัวเลย เอาขนมานี่เอาขนมานี่เอาขนมายิงขนออกไปแล้วใช่ไหมยิงขน
มันสัตว์อ้า
ยิงขนออกไปหมดแล้วใช่อุ้ยโอ้เพราะมันสลัดขนแล้วไม่ได้เราต้องใช้ที่ตัดขนว่ะ โอ้โห
เราต้อง stealth พี่เราต้อง
โอ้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 
โอ้ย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 
อะไรโอ้ my god อ่ะ กูไม่ได้เล่นแล้วจริงๆนะ ตรงนี้มันจะบึ้มต้องอยู่ไกลๆอึ๊บหลบ
โอ้ย
มันหลบไม่ได
ใครตั้ดใครตัดไม่
พี่ต้องตัดด้านบนพี่ต้องตัดด้านบนก่อน
แล้วใครไม่
เหรอ
แล้วใครไม่ปอกเปลือกไม้ก่อนล่ะ
อ่ะเราต้องปอกเปลือกไม้ก่อนนะ
ปอกเปลือกไม้แล้วค่อยตัด
ชิบหายละ
ใช่
เจอโจทย์เดิมว่ะผมต้องคาบขวานว่ะ เอาล่ะเอาล่ะ
มันเป็นทางต้น
อ่าเดี๋ยวนะเจอโจทย์เดิมแป๊บนึงขอคาบขวานกันหามุมคาบของแป๊บนึง ฮึบโอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ เฮ้ยอย่างนี้ได้ว่ะอย่างนี้ได้ เรา
รอบนี้
หลบอยู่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 ยังไงก็ไม่โดนยังไงก็ไม่โดน
ไม่ได้
แต่โดนได้
โอ้ยกูไม่จับเว้ย
ฮึบ ฮึบโอเคเอ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ดูว้าวว้าว
ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้
โดนยิงนมใส่เลย
พี่ยังอุ้ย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 ซิกแซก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 มาดิมาดิมามาอะไรมีเรื่องเหรอ ยิงนมเหรอยิงอุ้ยอุ้ยตอนมันยิงโรตีมันไม่ได้มันเป็นอมตะ
โอ้ย
ยิงเหรอยิงเหรอยิงนมเหรอ เดี๋ยวนะ ฮึบ ครับ pickaxe ไม่ได้ไอ้นี่ไม่พอว่ะไม้ไม่พอ เก็บมา เฮ้ย แล้วจะจะเอาขนแกะยังไงถ้าเรายังไม่มีเหล็กเราก็เอาไม่ได้ปะ อุ้ย
อู้
ไอเวนอาร์ม เรียบร้อย ก็ไป ไม่ต้องทำอะไรอ่ะไม่ได้เล่นแล้วจริงๆนะ แม่งหมดกับการตายเกิดตายเกิดอยู่กับไอของพวกนี้แหละโอเคเราต้องปั๊บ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 
ลงเหมืองดีกว่าไม่ไหวแล้วหาเหล็กมาตัดคนแก่ดีกว่า
โอเค แน่ใจเหรออาร์ม แน่ใจเหรอลงเหมืองนะ
เก่ง
โอเค ก็จะรอดูเฮ้ย
เอาถ่านถ้าเก็บมาแล้วมันไม่ระเบิดนี่
ใช่ไม่ระเบิด ขอเอาหินกันแล้วกัน
แต่อย่ารอให้เกิน
อุ้ยแต่โต๊ะค่ะ
เกินประมาณวิสองวิ
โต๊ะครับได้ทางออกแล้วว่ะโต๊ะครับแค่ขุดหลุมขุดหลุมไว้แล้วเราก็แล้วเราก็คราฟแล้วเราก็หย่อนตัวลงไป มันก็ไม่บึ้มละ ง่ายๆ easy easy เลย โอเค
ว้าว
อะไร
<laughs>
เอาละโต๊ะคราฟไปไหนแล้ววะ เอาอยู่นี่
ไม่บอกอะ
นี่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 
เรียนรู้ตัว
แป๊บนึง ก็แค่ขุดลงมาอย่างนี้สองบล็อกปั๊บ ฮึบ
<laughs> พี่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
อ๋อรู้เลย
เรียบร้อย อ๋อ เฮ้ยรอบนี้มันไม่รอบนี้มันไม่ไกลล่างว่ะ
นี่ นี่อิสลาม
โอ้โอ้ไม่น่าทักเลยอ้า เมื่อกี้มันก็โอ้เตียง พี่ตายกับเตียงน่ะน่าจะยี่สิบครั้งได้ ไหน
คุณนี้ได้ได้เอาเตียงมาด้วยหรือเปล่า
อะไรอะ เตียงอยู่ข้างบนพี่นิว อุ้ยอุ้ยอะไร
ไม่เตียงเตียงเนี่ย
เตียงอะไรพี่นิว
เตียงอ่ะ
เตียงอยู่ข้างบน ไม่ได้เอามา อุ้ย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  อุ้ยมันมีลาวาปะทุด้วยอ่ะ งั้นลงตรงนี้แล้วกัน
โอ้ย
ลงตรงนี้แล้วกัน
ไกลก็ตาย
รู้อะลงไปละเผื่อจะหวังว่าจะเจอเหล็ก โคตรมืดเลยอะ ครับ ทอสก่อนดีที่ไหนแล้วแค่
ทำก็เจอนั่นเหล็กอะ
ทอสโอเค
เหล็กเหล็กเองเป็นเรื่องเป็นเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ยก็เล่มจิ๋ว
โอเคทอสยังใช้ได้ปกติ <laughs> ทอสปกติอยู่ ดีแค่ไหนแล้วที่ทอสปกติ
โอ้โหเราต้องตีโกเลมจิ๋วเพื่อจะได้เหล็กโอ้
ใช่เหรอตีตีตีขุดเหล็กแล้วมันจะเป็นโกเลมจิ๋วเหรอ
ใช่
สุดยอดเลย หมดแล้วมั้งความหวังจบมังกรกูเนี่ย
แล้วเพชรอะมันจะเป็นอะไรอะเป็นเป็นวอร์เดนเลย
จริงนะ โห ไม่เล่นอะ
<laughs> คุณเพชรที่เป็นวอร์เดน
เหมือนได้ยินเสียงเหมืองข้างล่างว่ะ อุ้ย โอเค อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยแมงมุมยักษ์แมงมุมแปดล้านขาเออ
<laughs>
จริงนะ อืม จะไปยังไงให้มันไม่ตายอ่ะ ลงไปตรงนั้นยังไงให้ไม่ตายวะน่ะ มีน้ำมีเยลลี่มีอะไรรองรับไหมอ่ะพี่นิวที่อยู่ข้างล่างอ่ะ อยากลงไปอ่ะแต่ลงไปแล้วตายแน่ข้างล่างมันเป็นเหมืองใหญ่ด้วย
โอ้โห เจอเหล็ก แต่ขุดไม่ได้
ขุดลงมาอย่างนี้แล้วกัน ทางเดียวทางสุดท้ายแล้ว ไม่รู้สึกว่าลาวามันลงมาเรื่อยๆวะ
โอ้โห แมงมุมตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่ แมงมุมแปดเก้าขาเห็นอยู่ตัวใหญ่โคตร กำลังลงไปพี่เดียวรอด้วยกำลังลงไป เพราะผมโดดลงมาตรงนี้ก็ยังตายอยู่โอเค ใกล้ละใกล้ถึงละใกล้ถึงแล้วแมงมุมมันตายยังไม่นิว
ตายแล้ว
ไม่
แมงมุม
มันมันยังอยู่
ผมลงไปผมโดนแมงมุมแน่ๆเลยวะ โอ้โห
เอ๊ะได้ได้ได้เหล็กมาละหนึ่งอัน
โอ้โหหนึ่งอัน โอเค เท่านี้ไม่น่าตาย ฮึบ
เอ๊ะอันที่สอง
โอเคอุ้ย skeleton เพิ่งลงจะลงมาถึงแบบเพิ่งจะลงมาถึงข้างล่างเนี่ย โอ้ยโคตรเหนื่อยใจเลยจริงๆนะ เหนื่อยใจมากเลยอะ
อันที่สาม
ได้มาเก้าก้อนแล้วเก้าก้อนแล้ว
ฝากด้วยแล้วกันสำหรับเหล็กอะเดี๋ยวขอไปดูรอบๆกัน <laughs> ว่ามันมีอะไรแกะก็เอาขนแกะไม่ได้แม่ง <laughs> วัวก็ตีไม่ได้อุ้ยฟักทองอุ้ยปกติหรือเปล่าไก่เอออย่างน้อยก็เอา
ใหญ่ไงใหญ่ไง
อย่างน้อยก็เอาเนื้อไก่มากิน
ไก่ระเบิดนะ
อะไร ฮะหัวไก่ระเบิดหัวไก่ระเบิดอ้าวหูหูเหลือหัวใจเดียว โอ้เออแต่แต่มันพอมันถอดหัวแล้วมันไอ้นี่วะ โอ้มันยิงอีกแล้วมันยิงหัวไก่อีกแล้ว โอ้ เหนื่อยใจจริงๆเลย <laughs> มอดบ้าอะไรวะเนี่ย มอดบ้าอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวดูที่ รอบๆนี้มีอะไรไหมอุ้ยตรงนี้เหมืองใหญ่เหรอ ว้าวเหมืองใหญ่
เตาเผาคงไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
อ้าว
อะไรวะอาร์ม
เปล่าเปล่าพี่มีอะไร
อะไรเตาเผามันทำอะไร
ไม่มีอะไร
ไอ้นี่นี่มันอุ้ย อุ้ย ระเบิดอุ้ยระเบิด ซอมบี้ ซอมบี้นี่เป็นไปได้ก็ไม่อยากจะตีมันเลยเอาจริงๆนะ monster ตรงเนี้ยไม่อยากจะตีมันสักตัว ไปอีกดิโอ้โห creeper โคตรเยอะสี่ห้าตัว โอ้มันแยกร่างได้วะ เออโอ้โหโอ้โหรู้ละเตาเผาไม่เป็นอะไร รู้ละเตาเผาเป็นอะไรเอาของไม่ได้เหรอวะ
ร้อนแรง
อืมอาร์มดูพี่ดิ
มันร้อนแรง
มันร้อน
อ่า
แต่ปอกมันร้อนแรง
ไปดูดิ อุ้ยอุ้ยมันเอาของไม่ได้เอาของไม่ได้เอาของไม่ได้
คือต้องรอถ่านหมดใช่ไหมนี่
เป็นไปได้ อืม
เอาถ่านออกไปแล้วเอาถ่านออกไปแล้ว
โอเค โอเค อะไรอ่ะ
แล้วหลอดมันก็ร้อน
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ยจะค้าเตาเผาก็ค้าไม่ได้
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ไอ้อาร์ม
ลืมไปปืนมัน หลบแบบดิจิตอล
โคตรโคตรแย่
<laughs>
เออ
อุ้ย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 
แต่ละอย่างแต่ละมื้อ ไอ้อาร์ม เอาล่ะทุกคน part แรกขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันชิบหายมากวุ่นวายมากถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ไว้ต่อ part สองครับทุกคนเจอใหม่ใน part ที่สอง